สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับเข้าสู่ห้องเรียนครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการอ่านข้อมูลจากแผนภาพ แผนที่และก็แผนภูมินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ที่และก็แผนภูมิค่ะ มารู้จักกันก่อนเลยนะคะ แผนภาพแผนที่และก็แผนภูมิเนี่ยมันเป็นการนำเสนอนะคะข้อมูลต่างๆค่ะ ที่ไม่ใช่ตัวหนังสือนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่ตัวหนังสือนะคะ แต่นำเสนอเป็นภาพค่ะ หรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของเรื่องราวต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยทราบว่าแผนที่ประเทศไทยเนี่ยมีรูปร่างอย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแผนภาพกันค่ะ นะคะแผนภาพนะคะเป็นการแสดงโครงสร้างนะคะของความคิดค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะเห็นภาพรวมของความคิดในเรื่องที่จะเขียนตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ การเขียนแผนภาพนะคะมีหลักในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1 ก็คือเขียนความคิดหลักนะคะไว้ตรงกลางค่ะ เขียนความคิดรอบนะคะความคิดรองเนี่ยไว้รอบๆกับความคิดหลักนะคะ โดยใช้ภาพแทนคำหรือว่าข้อความค่ะ ซึ่งอาจจะมีคำหรือว่าข้อความกำกับไว้ได้นะคะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ 2 ก็คือเชื่อมโยงนะคะ โยงเส้นนะคะ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความคิดหลักและก็ความคิดรองค่ะ ซึ่งอาจใช้เส้นต่างสีนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนค่ะ 3 ก็คือถ้ามีความคิดย่อยอื่นๆอีกนะคะ เราที่มันสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยงกันก็สามารถขยายต่อไปได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ แผนภาพนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้อความหลักในเรื่องนี้คืออะไรลูกนักเรียนคิดว่าข้อความหลักก็คือ น้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อความรองก็คือจะเป็นสถานะแล้วก็โทษแล้วก็ประโยชน์นั่นเองค่ะ ส่วนที่แตกย่อยออกมานั้นนะคะ เราเรียกว่า ส่วนย่อยหรือส่วนขยายต่อมานั่นเองค่ะ อันนี้พอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเห็นภาพไหม เราเคยได้ทำนะคะ อันนี้เนี่ยคุณครูก็จะใช้ตัวเลขนะคะที่เรียกว่า ไดอะแกรมนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือแผนที่นั่นเองค่ะ แผนที่นะคะหมายถึงแบบที่เขียนย่อส่วนจากพื้นดินของแม่น้ำภูเขาทะเลภูเขาและก็อื่นๆค่ะ โดยมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะประกอบนั่นเอง สัญลักษณ์ในแผนที่นะคะก็หมายถึงเครื่องหมายที่กำกับขึ้นนะคะเพื่อใช้แทนสิ่งต่างๆบนผิวโลกนั่นเองค่ะ เรามาดูสัญลักษณ์ในแผนที่กันนะคะ อย่างเช่นในด้านขวามือจะเป็นรูปของอะไรลูก แผนที่ประเทศไทยนะคะ นั่นก็จะเป็นแบ่งแยกสีหรือว่าโซนเนาะว่า แถบไหนเป็นพื้นที่ ที่เป็นสีเขียวอาจจะเป็นโซนที่มันค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ราบ แล้วก็นูนขึ้นมาก็จะเป็นทางภาคเหนืออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสัญลักษณ์อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมานะคะ สัญลักษณ์เช่นตัวแรกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวแรก เป็นจุดเนาะ มันเป็นจุดแบบนี้ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ตัวแรกเราก็บอกว่านี่คือที่ตั้งของจังหวัดนะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นะเรียนจะรู้ว่าเป็นที่ตั้งของจังหวัดนะ ถ้าเห็นเป็นธงแบบนี้รู้ว่าเป็นโรงเรียนนะคะ เห็นเครื่องบินแบบนี้ก็คือสนามบินนะคะเห็นเป็นปลูกหญ้าแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเราเรียกว่าทุ่งนานะคะ ขีดขีดแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าแนวแบ่งเขตประเทศไทยค่ะ ต่อมาขีดแดดเล็กนะคะ แล้วก็ขีดใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็น แบ่งนะคะ เขตจังหวัดค่ะ ถ้าปีกย่อยสาขาออกแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นแม่น้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอ่างแบบนี้นะคะ เป็นอาจจะไม่ได้รูปทรงนี้เสมอไป แล้วก็เป็นพื้นที่สีฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็คือเป็นทะเลสาบหรือว่าหนองน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาพอคร่าวๆนะคะ ต่อมาเรามารู้จักแผนภูมิกันค่ะ แผนภูมินะคะก็คือหมายถึงแผนที่เส้นหรือว่าตารางค่ะ ที่ทำขึ้นเพื่อแสดงข้อมูลของเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ แผนภูมินะคะมีหลายรูปแบบค่ะ ซึ่งแผนภูมิเนี่ยที่เราพบเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นแผนภูมิเส้นนะคะ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิรูปภาพ และก็แผนภูมิวงกลมนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนน่ะอาจจะเคยเห็นแล้วแหละในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะ แล้วก็การอ่านแผนภูมินะคะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1ก็คือทำความเข้าใจว่าแผนภูมิที่อ่านเนี่ยเป็นแผนภูมิรูปใดค่ะ จากนั้นก็มารู้จักทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์แล้วก็ภาพ หรือว่าเส้นในแผนภูมิว่า หมายถึงสิ่งใดแล้วก็หรือใช้แทนสิ่งใดนะคะ แล้วจึงอ่านแผนภูมินั้นนะคะ ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ แผนภูมิรูปภาพ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเป็นแผนภูมิรูปภาพเนาะ แสดงจำนวนหนังสือที่ขายเขาก็จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นแผนภูมินะ เป็นแผนภูมิรูปภาพ บอกว่าในเนี้ยเป็นแผนภูมิที่แสดงจำนวนหนังสือที่ขายนะคะ ขายได้ในเดือนมกรา กุมภามีนา เมษา แล้วก็พฤษภานั่นเอง ซึ่งเขากำหนดว่าหนังสือ1เล่มนะคะ แบ่งเป็นหนังสือ5เล่มนั่นเองนะคะ เท่ากับ5เล่มแบบนี้นะ เราก็จะรู้ว่าเดือนมกรานะขายได้15เล่มนะ ถ้ามีนะคะ เดือนกุมภานะคะ ขายได้30เล่ม มีนาขายได้20เล่ม เมษาขายได้35เล่ม แล้วก็พฤษภาขายได้ 25 เล่มนั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกิจกรรมของเราวันนี้ค่ะ ใบงานที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็มีแผนภูมิให้เรียนแบบนี้นะคะ จะบอกว่าจำนวนแอปเปิลที่เจ้าของสวนเก็บได้ใน 5 วันค่ะ ซึ่งแอปเปิล1ลูกคุณครูก็บอกแล้วว่ามันแทนด้วยแอปเปิล3ผลนะคะ นี่แอปเปิล1ผลนี่นะคะที่เราเห็นนะคะ แทนด้วย 3 เท่ากับ 3 ผลนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบนะคะคำถามทั้งหมด 7 ข้อลงไปในใบงานของเราเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ